สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักของคุณครูเบนทุกคนนะคะ วันนี้นะคะก็เป็นวันที่ 4 ของสัปดาห์นี้แล้วนะคะ ที่เราได้มาเรียนรู้ร่วมกันของหน่วยโรงเรียนของเรานั่นเอง ในการมาโรงเรียนของเด็กๆนะคะ เด็กๆก็จะอยู่ร่วมกันกับเพื่อนๆในห้องใช่ไหมคะ ซึ่งในห้องเรียนของเราก็จะมีข้อตกลงนะคะ เด็กๆพอจะเดาถูกไหมคะว่าวันนี้คุณครูเบนจะมาสอนเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะ เอ๊ะ วันนี้นะคะ คุณครูเบนก็จะมาสอนในเรื่องข้อตกลงของห้องเรียนนั่นเองค่ะ ซึ่งข้อตกลงในชั้นเรียนของเรามีอะไรบ้างนั้น รอบแรกนะคะ คุณครูเบนจะอ่านให้เด็กๆฟัง รอบที่ 2 ให้เด็กๆอ่านตามคุณครูเบนนะคะ ข้อตกลงในชั้นเรียน 1. แต่งกายให้เรียบร้อย 2. ตั้งใจเรียน 3. ไม่พูดคำหยาบ 4. เชื่อฟังคุณครู 5. ตรงต่อเวลา 6. ไม่ส่งเสียงดังรบกวนผู้อื่น ค่ะ รอบต่อไปนะคะ เด็กๆอ่านตามคุณครูเบนนะคะ ข้อตกลงในชั้นเรียน แต่งกายให้เรียบร้อย ตั้งใจเรียน ไม่พูดคำหยาบ เชื่อฟังคุณครู ตรงต่อเวลา ไม่ส่งเสียงดังรบกวนผู้อื่น เด็กๆทุกคนเก่งมากเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูเบนก็มีข้อตกลงมาให้เด็กๆได้เรียนรู้นะคะ เด็กๆอย่าลืมให้ผู้ปกครองพาอ่าน พาท่องข้อตกลงนะคะ เพื่อจะได้นำมาใช้ในวันเปิดเทอม แล้วก็วันนี้นะคะ คุณครูเบนก็มีใบกิจกรรม เหมือนที่เด็กๆได้ทำในทุกๆวันเลยนะคะ ซึ่งวันนี้มีใบกิจกรรมอะไรนั้นเราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ และนี่ก็คือใบกิจกรรมเสริมประสบการณ์ของเด็กๆนั่นเอง วันนี้นะคะ คุณครูก็ให้เด็กๆนะคะ แล้วก็ผู้ปกครองช่วยกันวาดแผนที่นะคะ จากที่บ้านของเด็กๆนะคะ แล้วก็มาโรงเรียน คุณครูเบนจะดูว่า เอ๊ะ บ้านของเด็กๆอยู่ตรงไหนกันบ้างนะ เมื่อเด็กๆวาดแผนที่เสร็จแล้ว เด็กๆอย่าลืมคัดตัวพยัญชนะไทยด้วยนะคะ เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้วอย่าลืมถ่ายส่งมายังไลน์กลุ่มให้กับคุณครูเบนและคุณครูกบได้รับชมเหมือนทุกๆวันเลยนะคะ สำหรับเด็กๆคนไหนที่ส่งงานตรงตามเวลาที่คุณครูกำหนด เด็กๆคนนั้นจะเป็นเด็กที่น่ารัก แล้วก็เป็นเด็กที่เก่งมากๆเลยค่ะ คุณครูเบนขอชื่นชมนะคะ และสำหรับวันนี้ก็หมดเวลา ไว้พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะเด็กๆ บ๊ายบาย